โอ้ แต่ยามมันก็แตเลยนี่ ฮะ ที่เราไปเบิ่งกระแตก่อน นั่นแหละ ว่าหั่นแหละ ที่ยามนี่ <laughs> โอ้ หน่อไม้คือหล่อนแต่ว่า พอได้อยู่ดอกมั้งวะ เนาะ พอสิได้อยู่มั้งเนาะ ไม้ก็ดี โอ้ย
สิไปเกี่ยวข้าวบ่
กอหน่อไม้
โอ้ <laughs> อุปกรณ์หาหน่อไม้
กอหน่อไม้
ดัดแปลงมาจากเกี่ยว
หาหน่อไม้อย่างเดียวบัดนี้ พอได้เล่นอยู่ มันเบิ่งอยู่
มันยังมีอยู่เถอะ
ได้ พอได้อยู่ตรงนั้นเนาะ
นะ ไป
ไป
หาหน่อไม้กันครับ
ไปทางใต้ ไป ไป
สวัสดีครับ สวัสดีน้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม คือเก่าเหมือนเดิมครับ ภูแต้มิวสิค หาอยู่หากินของคนอยู่บนป่าบนเขาทุกรูปแบบ โอ้ย อดบ่ได้ครับ
เอา เออ แมงโอ้ เต็ม ขยัง ขยัง คนไม่เห็ดตรงเห็ดตาบ นี่เห็ดตาบออกอยู่แล้วเนาะ เออ อาจจะลงกินที่ตรงตาบเนาะ อ่ะ หมด หมด ขั้น บ่ได้ขั้นเป็นตะนาย เออ โอ้ จับ ไก่ป่าหลาย ของธรรมชาติ
ฮอยมันเขี่ยเนาะ
เออ คนหาเมื่อวานนี่ใช้ย่อยแล้วบ่
เออ เขามาเอาใหม่ๆ นี่ เดี๋ยวเข้าไปหาเรื่อยๆ ลึก
ๆ โอ้ หน้าร้านนี่มันเป็นนั่นอยู่นอกกันปะ
อ่อนอยู่บ่น่ะ
นี่วะ
โอเคอยู่
อ่อนอยู่ ได้การอยู่
เอา
งามอยู่ งามอยู่ โซ่หลักตีนน่ะ ตัวกี่เบิ่งตีนมึงอยู่แบบว่า
แมงก็เอาบ่
เอาละ เอาหมดละ เขาแต่มันติดสองเขา เออ เนาะ จุ๊บ โอ้โห แข็งด้วย แข็งเว้ย เอาฟันเอาเนาะ ว้า เดี๋ยวมันให้ไปมัน เดี๋ยวนี่ แทงจุเขาปัดโลด
เอาไหม
เดี๋ยวขึ้นพูดแล้ว นี่ เอ้ย อันนี้ก็บ้องเนาะ กินได้เขาเนาะ
ได้อ่อน
นี่แหละเขามักบ้องเนี่ย เขาบ่เคยกินเนี่ย
มันจะจืดเร็ว
เนี่ย แกงใส่การเลยอยู่ได้ ไป พี่เดี๋ยวเนาะเนาะ อันนี้ นี่ โอ้ย แกงแซ่บ แซ่บเปียงนัวๆ เลย ต้องใส่ ได้บ่ ได้เนาะ
ได้ อ่อนคืออันซ้ำนี้ก็ได้
มาเอ้ย จะละ หน่อน้อยเก่งแซ่บกว่าหน่อใหญ่ตัวนี้ เฮ้ย ไป เจ็ด อะไร เป็นแม่อยู่บ่วะ ปั๊บ ว้าว โอ้ เกี่ยวบ่เข้าแล้ว เกี่ยวนี่ เกี่ยวบ่เข้าใกล้แล้ว เกี่ยวนี่ พุ้น นี่บ่ มันโดดกินแล้วบ่วะ นั่งเนาะ โอ้ ใส่ว่าใส่ได้อยู่ เอา
เดี๋ยวนี่
โอ้ เห็นหน่อเดียวใหญ่ ถ้ามักเนี่ยตำตีเนี่ยก็ โอ้ยครับ เอาละ จัดนี่ โอ้ โอ้ แข็งเลย กรอบ
แป๊บเดียวหนึ่งได้หลายแล้ว
ก้นสอบ
โอเค
นี่บ่
เขาเอาเต็มก็พอกระสอบหนึ่ง
โอ้
แบกเมือก็บ่หมด
ไม่ตาย กินพร้อมบ่ โอ้ สองหน่ออยู่ จุ๊บ น่ะ โอ้ เก่าไก่พุ่นเนาะ หน่อพอดีแกง พอดีทุบ หมดละ แม่เจี๊ยบ ฟังเสียง
สุดยอดสวยงามตามท้องเรื่อง
ไหน ไหนต่อ โอ้ นี่ โอ้ หมดหลาย หมดหลาย ถ้าให้เขาก็เอาทำไม
เออ มันอุ่นใหม่ๆ เลยเนาะ
เนาะ ให้เขา
แม่นบ่ มันขัวจิจี้บ่
ขัวจิโป่มบ่
เออ ขัวตุ้นนี่มันน้อยแท้เลย บ่แม่นดอก น่าจะเป็นขัวจิโป่ม ขัวตุ้นมันน้อยๆ นี่มันบ่แม่นแล้ว
บ่ เกิดเนาะ
ท่ามกลางแดด แดดฮ้อนครับพี่น้อง
งามเลยเนาะ
แต่กะหน่อไม้ก็ยังหลายอยู่ พอได้กินอยู่เนาะ
พอได้กินละ ใช้ได้อยู่
หาปานนี้ได้ ส่ำใดก็เอา มัน
เออ
มันหน้านี่มันจืดเร็วอยู่ อ่อนอยู่
แหนงมันบ่ แหนงมันไม่ใช่แหนงเฮา ไป ข้างใต้ซะ บ่มีเนาะ หน่อเอ้ย หน่อไม้เด้อ เอ้ย งาม ขาวจั๊วะเนาะ ปั๊บ นี่ โอ้ ติดไม้
ใช้ได้ มันอยากสูงหมดแล้ว
หน่อสูง หน่อสูง
แต่ว่าปลายมันก็มันยังอ่อนอยู่ ยังใช้ได้อยู่ ยังกินได้ครับ ต้มก็จืดเร็ว
แม่นอยู่
หน่อไม้ไร่ครับ สุดยอดของหน่อไม้แหละนี่ แซ่บ
นี่บ้องเนาะ เขาใช้ว่าเอาหน่อสูงๆ เอาบ้องมาได้เขา
เออ เขาก็เอาบ้องมันละ ปลายมันน่ะยังใช้ได้
เอาขึ้นไป ต่อติ่งหน่อยมันซื่อ ไป โอ้ย สั่นโพดเลย ไม่ได้ คือข้างหลังเจ็บเนี่ย
คือหาหน่อไม้หน้านี่บ่คือหาหน่อไม้ตอนหน้ามันออกใหม่ๆ เนาะ ที่มันเป็นหน่อ หน้านี่คือส่ำกับย่างผ่านครับ มันยาวแล้ว ผ่านกะเกาะ ผ่านเกาะ ผ่านเกาะเลย บ่ได้อันนั้นครับ กำลังงามครับ เกาะจากๆ แล้วเอาเลย